สวัสดีค่ะเด็กๆครูปุ๊กค่ะ
ครูจุ้ยค่ะ
สัปดาห์นี้เรายังเรียนเรื่องกล้วยกล้วยอยู่นะคะ วันนี้เรามารู้จักประโยชน์ของต้นกล้วย หรือว่าประโยชน์ที่ได้จากกล้วยนะคะ เด็กๆอยากทราบไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากทราบตามครูปุ๊กกับครูจุ้ยไปดูเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ที่โรงเรียนมีการจัดตลาดขายของ เด็กๆ ประกาศขายผักปลอดสารพิษ ผลไม้ น้ำสมุนไพร และขนม ผู้ใหญ่ใช้เงินในการซื้อสินค้า ส่วนเด็กๆ ใช้ใบบัวแทนเงิน หรือนำของมาแลกกัน ที่ซุ้มกิจกรรมมีการจัดเนื้อหาเกี่ยวกับกล้วย ให้อ่าน แล้วตอบคำถามชิงรางวัล พลอยและเพื่อนๆสนใจ จึงช่วยกันอ่านดังนี้
กล้วยเป็นพืชที่เด็กทุกคนรู้จัก ทุกคนเคยกินกล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ กล้วยหอม ใบกล้วย เรียกว่าใบตอง ใช้ห่อของได้มากมาย หยวกกล้วย คือลำต้นข้างใน มีสีอ่อนๆ ขาวๆ กินได้ ใช้จิ้มน้ำพริก หรือต้มแกง ปลีของกล้วยจะกลายเป็นผล กล้วยหลายผลรวมกันเป็นหวี กล้วยหลายหวีรวมกันเป็นเครือ กล้วยทำอาหารได้หลายชนิด เช่น กล้วยทอด กล้วยปิ้ง กล้วยฉาบ ใบและก้านกล้วยทำของเล่นได้หลายอย่าง เช่น ม้าก้านกล้วย ถ้าดูแลรักษาดี ต้นกล้วยจะแตกหน่อเป็นต้นเล็กๆ อีกหลายหน่อ
วันนี้ครูจุ้ยมีงานอะไรมาฝากน้องคะ
ค่ะ ครูจุ้ยมีพยัญชนะคอควายนะคะ เด็กๆระบายสีพยัญชนะคอควายและรูปควายนะคะ ให้สวยงามนะคะ
เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งส่งกลับมาให้คุณครูปุ๊กกับครูจุ้ยดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ